ใจนะครับผม
อ่า
ผมมาครั้งนี้ครับผมครั้งที่สองใช่ไหมครับผมผมพูดตรงๆนะผมชัดเจนนะ ผมมาไม่สร้างปัญหาแต่ผมมาเพื่อสร้างประโยชน์นะครับผม คุณไม่เชื่อเดี๋ยวดูผมยาวๆครับผม
โอ้โหนี่คือคำพูดของอาร์มนี้แล้วนะครับ
ชัดเจนครับผมผมชัดเจนนะ
เอาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพครับกับบรรยากาศยามค่ำคืนเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจนะครับก็เพิ่งเดินทางกลับมาถึงทุ่งนาเลยเดินทางเข้ามาซุ้มไก่ชนด้านหลังหาน้องๆนะครับทีมงานมือน้ำแล้วก็ ทีมงานที่ดูแล ฝ่าควายงามของผมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาพอดีมื้อนี้ได้ ซื้อลาบเป็ดมาฝาก น้องๆทีมงานมาแต่ใส่อีกน้ำนะครับมื้อนี้ได้เป็ดมาลาบต้มสู่อาร์มนิรนามกับ ผู้ชงนะครับหนุ่มน้อยจากระยองนะครับยังอยู่ครับยังอยู่นะครับส่วนเงินอุบลนอนเพิ่นกินอิ่ม ตอนนี้เหยียดขิงแล้วครับ อ่า อันนี้ครับควายหน่อยกับพ่อเด่นยวงแย่งเวลาผ่อนคลายกับมานั่งเบิง ควายเบิงไก่นะครับสายพันธุ์ ของผมมื้อเช้าเลยสมไก่บ่ดอน มือสมมือเป็นบ่เป็นไดบักแสนล้านเฮาสมจักรอบล่ะ
สามรอบครับ
สามรอบเนาะ มื้อนี้ไม่ได้รถรถรถรับไก่เขามารับไปแล้วแม่นบ่
ครับผม
อ๋อโอเค อ่าครับลูกค้าก็อ่า ติดตามสายพันธุ์ผมนะครับสายพันธุ์มือปราบกะ อ่ามีทุกวันนะครับส่งไก่ทุกมือแต่เพียงผมบ่สามารถลงเฟซลง TikTok ลง YouTube ลงอะไรได้เลยนะครับเอาบรรยากาศย่ำขึ้นมันนอนบ่เห็นมันดอกเออทายพี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยเออนี่คือบรรยากาศนะครับอาคารนี่อาคารแรกนี่แม่พันธุ์นะครับตอนผมทำไก่มาห้าปีแล้วนะครับก็ เลิกเฉพาะธุรกิจสนามแต่ซุ้ม ทีมงานน้องๆมือน้ำด้านหลังก็ เลี้ยงออกชนสร้างสีสันอยู่ตลอดนะครับ อตอนนี้ก็ได้น้องแสนกล จากเสียโยโชคดาราฉายมายืนพอพันนะบีดใส่กับสายเกาลานสายยกคีรีสายทับตอแดงสายดำเทพลีลา สายปิน นะครับสายพระจันทร์เฉียวพระจันทร์ฉายเลดามูโซดำดำเอโซมูนี่แหละครับอ่าและล่าสุดผมก็ได้ติดต่อไปหาน้องสุมิตรชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กะแบ่งน้องแท้ๆของเท่าแสนกลมาอีกนะครับเป็นน้องแท้ๆครู พ่อแม่เดียวกันนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นไอ้จอนนี่สิเดินทางไปรับเองกับมืออยู่กาฬสินธุ์นะครับเนาะอ่ะครับมื้อนี้ ครับบรรยากาศฝนตกครับ ผมกะนี่แหละครับงานหลายนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่อุดหนุนสินค้าผมเสื้อยืดนะครับของฝาก ธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟรีสอร์ทล่องแพนะครับมีเงินมีรายได้โดยสุจริตผมกับแบ่งปันนะครับให้กับ สังคมแน่แบ่งปันให้กับน้องนุ่งผู้มาเพิงผ้าอาศัยแน่นะครับอ่า อ้าวโอ้หวัดดี สวัสดี สวัสดี เฮ้ยวันนี้ลาบเป็ดเว้ยนะครับเดี๋ยวให้พี่เสมเขา มึงทำเป็นป่ะเนี่ยเคยกินไหมลาบเป็ดเนี่ย
เคยครับ
ฮะ
เคยกินครับ
เคยใช่ไหม เคยกินเปล่าพ่อเอก
เคยเคยครับผม
ฮะ
เคยครับ
อ้าวโอ้กล้องมาดูใกล้ๆหน่อยโอ้หล่อมากเลยตอนนี้อ่ะถือไม้หน่อยที่ถือไม้หน่อยมีอะไรทักทายไหมคุยเอ่ออันนี้ มีอะไรทักทายอยากจะคุยทักทายกล้องหน่อยกับ
อ๋อ
เอฟ ซี พี่จอนนี่หน่อย
อ๋อ เอฟซีว่าจะพี่จอนนี่เหรอครับก็
อ่า
พูดอะไรดีครับ
เออจะพูดอะไรก็พูดเดี๋ยวพี่อ่า
ก็ ก็ที่ดูคอมเมนต์มานะครับที่ผ่านๆมานะครับผม อยากดูอยากด่าอยากว่าอะไรเต็มที่เลยครับผมไม่ผม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะมาครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อน เพราะว่าครั้งก่อนผมอ่ะผมมีปัญหาส่วนตัวมา แต่ว่ามาครั้งเนี้ย วิน
เงียบก่อนเดวิด เอาว่ามาน้องว่ามา
อืม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาค้างหม้อก่อน
ครั้งเนี้ย ผมผมรองานที่กรุงเทพ แล้วผมพอดีพี่โอเล่เขาไปพักอยู่พญาไทส่วนผมอยู่ประตูน้ำก็เลยติดต่อกันมาพอดีรองานพอดีก็ยังไม่เรียกตัวสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพอดีพี่โอเล่ก็ไปปรึกษาพี่จอนนี่จอนนี่ก็ลองให้เข้ามาหาดู
อืม
เออก็เลยได้ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
อ่าก็ได้รับโอกาสจากพี่จอนนี่
ได้โอกาสจากพี่จอนนี่ครั้งนี้ก็เต็มที่ครับผมชัดเจน
อ่า อ่า อ่า
ครั้งนี้แบบ ผมพูดตรงๆนะเพราะว่าหยุดผมหยุดเหล้าเนี่ยผมไม่กินมาห้าหกเดือนแล้วไม่ใช่ว่าผมมากินที่นี่
อ่า เยี่ยมมากน้องทำพิสูจน์ให้ทุกๆคนแล้วให้เขาได้เห็น
เนี่ยเหล้ากักนึงเนี่ยมึงซื้อมานี่
ของใคร
นี่
ของใครครั้งนี้ของใคร
ของ
มั่วแล้ว
ฮะ
ของผมครับ
อ่า ดื่มทุกวันใช่ไหม
ดื่มก็จะเป็นบางครั้งครับ
แต่
ก็ดื่มแล้วก็ทำงานได้ครับ
เอาไปมาดิ
เช้า
ดูดิเออ เออต้อง
เช้าก็ตั้งแต่เช้าทำตามหน้าที่ครับ
อ่าแต่ต้องเป๊ก
แต่ต้องเป๊กก็ตอนเย็นครับหลังเลิกงานครับ
แต่ อ่าดู ดูแล้วดูหน้าไม่น่าจะอยู่ได้อีกนานถ้าสภาพนี้
ผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าผมก็อยู่ก็ต้องอยู่ครับ
อ่า วันละกักเลยเหรอนี่กักหนึ่งคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ผมจะ ครับ
โอ้โห
พอแล้วครับ
โอ้โห ต้องวันละกักเลย
ครับ
โอ้เหลือหมดยังนี่
หมดแล้วครับ
ฮะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับ
นี่แหละครับก็
ผมไม่ได้กินมาก็ก็สองวันแล้วครับ
ก็แล้วแต่ ยังไงแล้วแต่ชีวิตของพวกเราไว้อยู่
ครับ
ขอแค่อย่างเดียวอย่างที่บอกไง
ครับผม
หากสร้างประโยชน์ให้พี่ไม่ได้ก็อย่าสร้างปัญหาให้พี่แต่วันนี้เดี๋ยวกินลาบเป็ดมาดิเอาเอาเกลือมาดิเอาเกลือมาใส่
ครับ ครับ
เอเสมอันนี้ห้องห้องห้องสิหมอต้มเล่บอหรือลวกลวกแล้วบ่
ตัวนี้ซอยผัดเอาครับ
อ๋อซอยผัดเอาเนาะอ๋ออ่ะครับก็บรรยากาศนี่แหละครับความเป็นอยู่มีหลากหลายเรื่องราวชีวิตกะแล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักนะครับเนาะแต่สิ่งสำคัญกับกำลังใจมีให้กันนะครับผู้ ดาผู้วากะน้อมรับตลอดคนอย่างผมนะครับยืนอยู่บนโลกโซเชียลมาสิบปี เจอมาทุกรูปแบบนะครับแต่ที่สำคัญผมไม่เคยเกรียนต่อใครผมไม่เคยโต้แย้งไม่เคยโต้ตอบไม่เคยโต้เถียงไม่เคยต่อ ล้อต่อเถียงใครจะว่าจะแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็มาคอยสอนน้องๆตลอดอยู่หากอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติขอให้คิดดีทำดีเป็นพอนะครับคนอื่นจะว่าก็เป็นเรื่องของเขานะแต่ถึงอย่างไรก็ อย่าไปสร้างประโยชน์เอออย่าไปสร้างปัญหาผู้อื่นเช่นกันอยู่กับพี่เห็นไหม เนี่ยตอนนี้ถึงมึงว่ามึงจะกินกูก็ไม่ได้ว่านะแต่ถึงบอกไงอย่าสร้างปัญหาให้พี่เออเมื่อไหร่ถ้าสร้างปัญหาให้พี่ก็ถือว่านั่นมึงคือว่ามึงถือว่ามึงใช้ฮะ เออถือว่าก็ใช้ไม่ได้นะเข้าใจไหมเนาะพี่ก็ไม่ได้ว่ามึงนะมึงจะดื่มมึงจะมึงจะเป๊กกักเพราะเป็นสิทธิ์
ครับ ครับ
อ่าโอเคเวลาผ่อนคลายอย่ากินกินกินได้แต่เวลางานก็คืองาน
ครับ
อยู่กับพี่แค่นั้นเองไม่ใช่ว่ากูเป็นเจ้านายที่จะคอยสั่งการบงการชีวิตมึงไม่ใช่
ครับ
แต่ถ้าในกรอบการอยู่ร่วมกัน มันอยู่ด้วยกันไม่ไม่ได้เราก็ต้องแยกกัน
ครับ
ถูกไหมน้อง
ครับ
แค่แค่นั้นเองมึงอยากเป๊กมึงอยากทำอะไรถึงเวลาพักผ่อนเวลาดื่มเวลาผ่อนคลายก็ว่าไปเออพี่ก็ให้กำลังใจตลอดดูดิ อยากกินลาบเป็ดพี่ก็สั่งมาลองดูดิตัวเบิ่มเลยเออ เออ เมื่อเช้าเออ เดี๋ยวนะ พี่ลืมอะไรวะ ก็จะสั่งอะไรวะ อืม เออแล้วขามึงหายดียัง
เริ่มเบาลงแล้วครับผม
ฮะ
เริ่มเบาลงแล้วครับ
เริ่มเบาลงยังครับเอาไว้มาดิเริ่มเบาลงยัง ฮะ
<laughs> เริ่มเบาแล้วครับผม
<laughs> ตั้งไม่เบานี่
เริ่มเบาลง
ฮะ ลองลองเดินเดินโชว์ดิเดินโชว์
โอ้
อ่าเดินโชว์ดิ เออ
เริ่มเดินเดินได้แล้วครับผมไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่จอนนี่นะครับที่ให้กำลังใจนะครับผม
อ่า
ผมมาครั้งนี้ครับผมครั้งที่สองใช่ไหมครับผมผมพูดตรงๆนะผมชัดเจนนะ ผมมาไม่สร้างปัญหาแต่ผมมาเพื่อสร้างประโยชน์นะครับผม คุณไม่เชื่อเดี๋ยวดูผมยาวๆครับผม
โอ้โหนี่คือคำพูดของอาร์มนิรนาม
ชัดเจนครับผมผมชัดเจนนะ
เอาอีกรอบอีกรอบนี่อีกรอบชัดๆดังๆนี่
ผมมาอยู่ครั้งนี้ครั้งที่สองใช่ไหมครับมาอยู่กับพี่จอนนี่ได้รับโอกาสเป็นครั้งที่สอง มาอยู่ ไม่สร้างปัญหาแต่จะมาอยู่เพื่อสร้างประโยชน์ครับผม ชัดเจนครับ
โอ้โหแล้ว และคนนี้แหละครับ ว่ามีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมก็จะมาอยู่นี่ก็จะทำความดีให้กับพี่จอนนี่ครับ เช้ามาผมรู้หน้าที่งานครับ ผมจะไม่สร้างปัญหาให้กับพี่จอนนี่ครับ แต่ถ้าเหล้านี่ ผมก็จะกินก็ ก็เฉพาะก็จะเลิกงานอย่างเดียวครับ
อ่า
แต่ถ้าข้างในก็จะเวลางานผมจะไม่ดื่มครับ
อ่า
ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับ
โอ้อ้าวนี่คำสัญญาของลูกผู้ชายยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องทั้งสองคนด้วยนะครับก็เขาก็อย่างที่บอกครับถ้าคนเฮานะครับเนาะมันเลือกเกิดเลือกตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมันมันไม่ได้อ่าเขาก็มาพึ่งผ้าผมมาขออยู่มาขอกินขออยู่ขอนอนของานอ่ามีงานมีเงินเดือนมีอะไรทำนะครับตอนนี้คนนี้ก็อยู่ระหว่างพิจารณา อ่าคนนี้ก็อยู่ระหว่างพิจารณาทดลองงานดูพฤติกรรมคือผมจะปล่อยให้เขาละลายพฤติกรรมของเขาเองนะครับว่าเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับจะไม่ control นะครับแต่ถ้าดูทรงแล้วสร้างปัญหาก็คือไปนะครับแต่เบื้องต้นก็ดูไม่ใช่เหมือนกับมาเหมือนลายก่อนนะครับโอ้โหคนนั้นนะขโมยทั้งเสื้อผ้านักศิลปินนักร้องผมไปทิ้งมั่วซั่วโอ้ตายแล้วอย่างนั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับแม่นะครับ อ้วกใส่ที่นอน โอ้ปวดหัวนะครับ นอนก็ไม่ตื่นนะครับก็เอาครับด้วยนิสัยผมผมเป็นคนให้โอกาสคนนะครับคนเฮาสำคัญที่สุดคือการให้ กำลังใจ ให้โอกาสนะบ่ถือไผบ่ฮู้นะครับ นะครับก็เป็นเรื่องเล่าชีวิตที่อาจจะหากใครได้ดูคลิปนี้ก็จะได้สะท้อนเรื่องราว นะครับบางครั้งตัวเองยืนอยู่อีกจุดหนึ่ง จุดที่คน ยืนแต่ละจุดมันล้วนแตกต่างกัน บางคนบ่เข้าใจหรอกว่าชีวิตของเขามันเป็นมาจังได และบางคนก็บ่เข้าใจหรอกว่าชีวิตของผมณเวลานี้ที่ยืนอยู่กับครูเขา เพราะอะไรนะครับผมบ่จำเป็นต้องรับไว้ก็ได้ ผมซ้ำว่าถ้าผมสิถ่ายคลิปผมถ่ายบักสาธิตก็ได้ หรือสิถ่ายเมียผมถ่ายลูกผมก็มีคนเบิ่งนะย่างเลาะจูงควายก็มีคนเบิ่ง แต่ผมก็อยากจะเอาเรื่องเล่าชีวิตพวกนี้ มาให้พี่น้องเฮาได้เห็น ว่านี่แหละเนาะคือความเป็นมนุษย์มันมีมากมายหลากหลายเรื่องเล่านะครับล้วนแต่แตกต่างกันไปแต่สิ่งที่ผมอยากสะท้อนและสำคัญที่สุดก็คือการให้กำลังใจ นะครับการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเช่นการปฏิบัติหน้าที่ของผมผมมีทั้งหลักนิติศาสตร์ในโตหลักรัฐศาสตร์และสมใส่ทั้งหลักเศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์คือกฎหมายมีในโตในมือ รัฐศาสตร์คือการปกครองก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมหลักเศรษฐศาสตร์คือการให้เขามีงานมีการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับมันต้องควบคู่กันมันถึงจะเดินหน้าไปได้โดยดีในวิธีการของผมนะครับสุดท้ายนี่ก็ไม่มีอะไรมากมากินข้าวแลงกันนะพี่น้องเด้อมื้อนี้กันคือว่าละครับกำลังสี ลาบเป็ดให้มือน้ำนะครับ สำหรับสายพันธุ์ผมท่านใดสนใจสอบถามนะครับ ตอนนี้ก็ลูกเป็น อ่าของสายแสนกลแต่เป็นน้องแต่แท้แสนกลนะครับซื้อบอกแสนล้านนะครับกับ ไอ ดี ไลน์ใส่แอดด้านหน้า J O N N I E ศูนย์ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวจะมีอาจารย์เสมอาจารย์ดอน อาจารย์ดีม อาจารย์เตย อาจารย์ซักอาจารย์โอ้หลาย ๆ ทีมงานเพิ่นดูแล อยู่อยู่นี่นะครับ ผมเป็นในหน้าที่ผู้บริหารนำเสริมทัพเขาอันใดดีเสริมทัพเขาอย่างเดียวนะครับบ่ค่อยได้มีโอกาสมาพูดเรื่องพวกนี้ เพราะว่ามันถูกบล็อกอยู่เรื่อยนะครับเนาะอ่านะครับเนาะ TikTok เคยคนติดตามเคยหนึ่งล้านแปดแสนพอได้โปรโมทเพลงนะครับก็ปลิวไปเพราะเรื่องพวกนี้ก็ฝากด้วยนะครับทะยานสู่ ยี่สิบ ล้านวิวนะครับ คนพอกระเทินต้องกราบขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ มีโอกาสผ่านมาอุบลครับ มาเที่ยวทงหน้าผมนะครับ ตั้งอยู่พิบูลมังสาหาร มาดูควายงามมาดูสายพันธุ์มือปราบที่นี่เดินเข้ามาด้านหลังได้เลย เดี๋ยวจะมีลูกน้องผมดูแลอยู่ตรงนี้ตรงโต๊ะสนุกผมนี่นะครับอ่าผมมีทีมงานน้องๆที่อยู่ด้านหลังนะครับ เดินเข้ามาด้านหลังเลยเลยบอกแค่พนักงานว่าสิเขาไปเบิงควายพี่จอนนี่สิเขาไปเบิงไก่พี่จอนนี่ด้านหลังนะครับสนใจมาเลือกแบ่งเลยนี่ทุกที่นี่ผมแบ่งทุกวัน ผมส่งทุกวันนะครับ อยากเห็นคลิปอยากเห็นผลงานเข้าไปในไลน์แอดอย่างเดียวนะครับเด้อใส่แอดด้านหน้า J O N N I E ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับช่องทางเดียวคือ ไลน์ Official นะครับหากอยากไปพักผ่อนนะครับล่องแพจัดเลี้ยงนะครับอ่าหรือไปผ่อนคลายมีร้านอาหารคาเฟ่ร้านอาหารเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสี่ทุ่มนะครับอยู่ที่อำเภอสิรินธรรีสอร์ทเปิดทุกวันล่องแพเปิดทุกวันนะครับสนใจโทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า สนใจเสื่อมือปราบนะครับเสื่อจอห์นนี่มิวสิกก็ทักไลน์ของทางภรรยาผม เดี๋ยวเขาจะส่งให้ก็สุดท้ายนี่ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอยู่ดีมีแห้งเลยครับเด้อกินข้าวแลงน้ำกันครับลาบเป็ดนะอาลาน้องอาลา
สวัสดีครับ
อ่ายังไงก็คำพูดเมื่อกี้ที่บอกกับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี พี่ไป ก็หวังว่าน้องทั้งสองจะยึดมั่นและปฏิบัตินะ
ครับ
อ่าถึงวันนี้ไม่ได้อยู่กับพี่ การใช้ชีวิตในการครองตนครองคนครองงานให้ดี ไปอยู่ที่ไหนมันก็น่ารักอยู่เสมอจำคำสอนพี่ไว้นะ
ครับ ครับ
อ่าเหมือนพี่ พี่สร้างประโยชน์ไม่ได้ พี่ก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใคร เช่นกันณเวลานี้นี่
ครับ
พี่ไม่ได้สร้างปัญหาสร้างประโยชน์ให้กับพี่ๆคุณป้าคุณลุงคุณน้อง คุณพี่ที่ดูพี่ พี่ก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้เขา เขาจะด่าจะว่าเราปล่อยเขาใจเราเป็นบุญเป็นพอนะ ขอแค่อย่างเดียวตัวเองต้องคิดดีทำดี
ครับ
นะ สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับร่ำรวยนะครับ